เรื่องของเสือโคร่ง
ค่ะ
หลายคนอาจจะพลิกผันแล้วก็ไม่ได้ตามสถานการณ์ของประชากรเสือโคร่งนะครับซึ่งประเทศไทยสำเร็จในการอนุรักษ์เสือโคร่งครับประเมินจากประชากรเสือโคร่งในธรรมชาติเพิ่มขึ้นรัฐบาลเองตั้งเป้าหมายครับสู่การเป็นผู้นำในการอนุรักษ์เสือโคร่งในระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้ได้ภายในปี เจ็ดสิบเจ็ด ครับ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชร่วมกับจังหวัดนครสวรรค์และหน่วยด้านการอนุรักษ์สัตว์ป่า สิบเอ็ด องค์กรครับจัดงานวันเสือโคร่งโลกประจำปีนี้ภายใต้แนวคิดก้าวสู่การอนุรักษ์เสือโคร่งอย่างยั่งยืนที่มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาจังหวัดนครสวรรค์โดยมีนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธาน ในงานมีการจัดนิทรรศการครับการอนุรักษ์เสือโคร่งแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของการอนุรักษ์เสือโคร่งในประเทศไทยที่ผ่านมา มีเป้าหมายในการเพิ่มประชากรเสือโคร่งในธรรมชาติในพื้นที่กลุ่มป่าที่เป็นถิ่นอาศัยฟื้นฟูประชากรเสือโคร่งและเหยื่อในพื้นที่เป้าหมายได้แก่กลุ่มป่าตะวันตกกลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่กลุ่มป่าแก่งกระจานกลุ่มป่าภูเขียวน้ำหนาวและกลุ่มป่าคลองแสงเขาศกครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พบประชากรเสือโคร่งในธรรมชาติจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตัวถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตัวค่ะ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากสถิติปี หกสาม ประเมินได้จากกล้องดักถ่ายภาพอัตโนมัติ ซึ่งติดตั้งไว้มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย จุดค่ะ ในพื้นที่อนุรักษ์ ยี่สิบแปด แห่ง ทั้งนี้รัฐบาลไทยค่ะ ได้เห็นความเห็นชอบในแผนปฏิบัติการแห่งชาติ เพื่ออนุรักษ์เสือโคร่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตั้งเป้าหมายค่ะ ยกระดับมาตรฐานการคุ้มครองถิ่นอาศัยสำคัญของเสือโคร่ง เพื่อนำประเทศไทยไปสู่การเป็นผู้นำในการอนุรักษ์เสือโคร่งในระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นี้ด้วยค่ะ